ท่านช่วยข้าเหรอ องค์ชายเจ็ดเข้าใกล้ข้าน้อย เกรงว่าจะมีจุดประสงค์อื่น
ฮะ
ทำไม ถูกข้ามองออกแล้วสินะ ท่านเข้าใกล้ข้าก็เพื่ออำนาจของตระกูลซ่งไม่ใช่เหรอ ท่านคิดว่าข้านี่ไม่รู้อะไรเหรอ
พูดได้ดี คิดไม่ถึงว่าแม่นางทั้งสองของตระกูลซ่งจะมีสายตาเฉียบแหลมมองคนออกแบบนี้ฮะ
ดังนั้นจะหมายความว่า ข้าควรปล่อยให้เจ้าตาย ใช่หรือไม่
ถูกต้อง เคยมีคนดังคนหนึ่งบอกว่า ละทิ้งปมช่วยเหลือผู้อื่น เคารพโชคชะตาผู้อื่น เข้าใจไหม
ได้สิ หากมีครั้งหน้า ข้าจะปล่อยเจ้าไปตามยถากรรม
เอ้ย ไม่มีครั้งหน้า ข้ากับองค์ชายเจ็ด ต่อไปทางที่ดีก็อย่ายุ่งเกี่ยวกันอีก ไม่ติดต่อกัน ไม่เจอกันอีกนะ เอาอีกแล้ว
องค์ชายทำยังไงดีขอรับ
เดี๋ยวสิเจ้า นี่ ฮะ
องค์ชายเจ็ด เมื่อครู่ ท่านช่วยข้าน้อยเอาไว้เหรอ
ข้า เดี๋ยวสิเจ้าทำอะไรเนี่ยฮะเฮ้ยนี่
นี่ องค์ชายเจ็ด ข้าน้อย ตัวคนเดียว ไม่มีอะไรจะตอบแทน ตอนนี้เพียงแต่จะทดแทนบุญคุณ โดยมอบร่างกายให้
ข้า
ตอบแทนแบบนี้
เอา คือ เลิกเล่นได้แล้ว
โอ๊ย
เฮ้ย
มีจุ๊บด้วย ดูดดื่ม แบบนี้หายเหนื่อยแน่นอน
เฮ้ย
อัพสเกลขึ้น มีสปอตไลท์ด้วย และยังหมุนกล้องอีก อีตาคนเขียนบทบ้าเอ้ย แม่กระดาษถึงโคตรเลย
นี่เกิดอะไรขึ้น ทำไมร่างกายถึงไม่ฟังคำสั่ง
iQIYI。